สิ่งต้องระวังก็คือนี่นะครับ แต่เป็นบันไดที่สวยงามมากในหน้าฝนครับ แต่ระวังอย่างเดียวคือลื่นนะครับ น่ามาบวชนะครับ น่ามาบวชนะครับ อู้ เกือบไปแล้วครับ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยเลย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้ผมช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ซึ่งก็ห่างจากอำเภอเต่างอยมาก็ประมาณ 10 ถึง 15 กิโลนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะครับ เป็นลานหิน สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นทิวทัศน์มุมด้านล่างนะครับ หญ้าชนิดนี้นะครับ ชอบเกิดอยู่ในลานหินนะครับ มันก็มีเนี่ยที่ชอบเกิดในลานหิน ช่วงอากาศเช้าๆ นะครับ แดดกำลังเริ่มออกแล้วนะครับ ก็จะมีนกกำลังออกมาหากินนะครับ โอ้ พี่น้องสวยงามดีครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีร่องรอยการกองหินนะครับ เป็นสถานที่ น่าจะเป็นสถานที่ เป็นทางที่พระท่านเดินวิปัสสนาครับ ไว้เดินจงกรมประมาณนี้นะครับ เป็นศาลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิพระนะครับ สวยงามนะครับ หลังคาจะเป็นหลังคาไม้ ข้างล่างก็จะเป็น จะไล่ลงไปนะครับ สวยงาม ก็มีโขดหินเป็นแก่งเป็นแก่งนะครับ นะครับ บันได นี้ก็จะเป็นเพิงใต้ถ้ำนะครับ เห็ด เพิงนะครับ เป็นโครงเหล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำ สวยงามเลยครับ จะมีบันไดไต่ลงมานะครับ แต่งแบบ กึ่งธรรมชาตินะครับ เริ่มมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา หลังจากเดินลงจาก ศาลาจอดรถนะครับ ก็เดินลงตามบันไดนี้ก็จะ เดินมาทางนี้นะครับ ก็ข้างๆก็จะเป็น โขดหินยักษ์ นะครับ นะครับ เวลาลงก็ตอนนี้มันมีตะไคร่น้ำนะครับ ก็ต้องระวังระวังนะครับ ข้างล่างนะครับ โขดหิน สวยงามมากนะครับ โอ้จะมีโขดหินสวยงามเลยนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็น กุฏิพระนะครับศาลาต่างๆนะครับมีห้องน้ำครบถ้วน มาดูด้านนี้นะครับ โอ้พี่น้อง ยังมีข้างล่างอีกนะครับ โอ้ นี่คือมุมบนนะครับ นี่ก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ ที่เห็นนะครับ อาศัยแรงตามธรรมชาติโอ้เพิ่นปลูก เป็นดินที่ ดินดำมักหินผสมมักหินเป็นดินภูเขา ปลูกงามเลยครับพริก นี่คือพริกนะครับพระท่านปลูกไว้ โซนนี้จะเป็นโซนที่ชุ่มชื้นนะครับ ใกล้แทงน้ำนะครับ จะเป็นหอฉันนะครับ อยู่ ใต้โขดหิน สร้างใต้โขดหินเลย ทุกอย่างบนโขดหินทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นโขดหินนะครับ ดูชมวิวทิวทัศน์ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลานะครับ แบ่งเป็นห้องๆนะครับ ศาลาที่พัก ดูมีเสื้อมันมีคนมาอาศัยอยู่นะครับ นี่คืออ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ น้ำจะออกเป็นเขียวๆนะครับ จะไม่เขียวจ๋าเท่าไหร่นะเพราะว่า หน้านี้เป็นหน้าฝน ก็ส่วนมากก็ จะ นานๆทีจะมีเรือวิ่งผ่านไปเพราะว่า บางที ชาวบ้านก็ใช้เรือเป็นพาหนะนะครับ เข้าไปทำไร่ทำสวนนะครับ นี่ครับ แม่เรือนะ คือทัศนียภาพนะครับ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็น แอ่งเป็นหน้าผาลงไปข้างล่างครับ สูงครับ นี่คือทัศนียภาพวัดถ้ำพระลานนะครับ ใกล้ๆกับอำเภอเต่างอยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเก่านะครับ ซึ่งมีพระอาศัยแล้วนะครับ ก็เก่า ส่วนด้านบนก็จะเป็นพระลานหินนะครับ พระลานหินนะครับ บ้านเฮาเอิ้นเดิ่นนะครับ เดิ่นหินนะครับ นี่ครับ จะเป็นทางเดินจงกรมของพระ เพิ่นทำไว้แต่ก่อนนะครับ จะวางหินสองข้างแบบนี้ครับ ต้องปีนขึ้นไปนะครับ การปีนเขานี่หน้าฝนนี่ก็ต้องระวังนะครับ อย่างใบไม้นี่ครับ หน้าฝนนี่มันจะเน่าเปื่อย มันจะลื่นนะครับ หลังจากที่ปีนขึ้นมานะครับ นู่นนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องเรือนะครับ ปีนขึ้นมาข้างบน ก็จะเป็นกุฏิเก่าเป็นหลัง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 นะครับ นะครับ นี่ชั้นบนสุด เป็นพระลานหินนะครับ เดินมาก็พบกุฏิไม้นะครับ เดินมาก็มาเจอกุฏิอีกหลังหนึ่งนะครับ กุฏิทุกหลังทุกหลังนะครับ ของวัดถ้ำพระลานคือ จะมีนะครับนี่หินวางเป็นแถวแบบนี้นะครับ ช่วงห่างก็จะประมาณ 80 เซนนะครับ พระท่านเคยเล่าให้ฟังว่า เป็นสถานที่เดินจงกรมของพระนะครับ ทุกกุฏิทุกหลังเลยนะครับ เป็นที่ท่านที่คิดจะมาบวชนี่เป็นสถานที่ที่น่ามาบวชนะครับ อู้ น่ามาบวชนะครับ อู้ เกือบไปแล้วครับ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยเลย โอ้ เกือบแล้วนะครับ เนี่ยครับ การเดินป่ามันก็มีความเสี่ยงแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสถานที่ปลีกวิเวกนะครับ พระจะวนเวียนมาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อยมากนะครับ ดูจากสถานที่ การจัดการทุกกุฏิมีห้องน้ำนะครับ ครบถ้วนนะครับ ก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับ วัดถ้ำพระลานนะครับ เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศมีความสวยงามนะครับ มีความร่มรื่นนะครับ แต่ยุงจะเยอะหน่อยหน้าฝนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว Channel จะทำคลิปการเดินป่านะครับ พาชมบรรยากาศวัด หรือสำนักสงฆ์ในช่วงที่เป็นวันหยุดนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เป็นคลิปดีๆ นะครับ เป็นคลิปแนะนำการท่องเที่ยวบรรยากาศ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ สวัสดีครับ